สาวแคทมาวะเฮ้ย เอ้าเอ้ย มาจากไหนอะไหนขอดูหน่อยดิ อุ้ย วิ่งวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วไปรุ่นเจอสาวไม่ได้เลย เดี๋ยวไปหาสาวหน่อย เฮ้ย มาจากไหนเนี่ย อุ้ยสาวสาวโอ้
อู้เปิดกระจกหน่อยวะ
ทางเนี้ย มาจากไหนเนี่ย ฮะฮะ
อ่า
มาจากไหนกันฮะ
อะไรเนี่ยอ่ะเลี้ยงเลี้ยงข้าวหน่อย
ฮะ
อุ้ยเลี้ยงข้าวเลยเหรอ
คนมาไกลต้องมาเลี้ยงข้าวเหรอ
ใช่ต้องให้เลี้ยงข้าว
นั่นน่ะ
ดูด้วยต่อ
เลี้ยงข้าวหน่อย
โอ้ยทำไมในนี้มันเย็นจังเลยอะ
เลี้ยงข้าวหน่อย
ฮะ
โอ
เฮ้ยต่อเลี้ยงข้าวสาวหน่อยดิ
้ โอ้ดิ
เลี้ยงข้าวสาวหน่อยดิ เฮ้ยเปิดประตูให้มันหน่อย เปิดประตูให้มันหน่อยเปิดกระจก เปิดกระจก
เปิดแล้วไม่เปิดหนอ
เอา
เปิดกระจกหน่อย
เอ้ย
เอ ออยากไปนั่งรถ
ยา
เมื่อวาน
ใจเย็นใจเย็นเพิ่งอกหักไม่ใช่บอก
เต้เมื่อวานเขา เขาอกหักเด้
เออ ใครอกหัก
ใครใครอกหักอะ
อกหักมันเรื่องธรรมดาจะไปเครียดทำไม
เอ้
ใครอกหักใครอกหัก
ปลอบใจแล้วเนี่ยมาปลอบใจ
ย
ฮะ ใครอกหัก
ขอกอดหน่อยวะ
เอ้ย โอ้
กอดใครอ่ะ
กอดตัวเองอะไร
เอ้
อ้า
ยโอ้โห
คิดถึง
ย
คิดถึงจังเลย
โอ้ชาวอ้ามเขินแทนแล้วนี่
เออ
คิดถึงคนนี้เหมือนกัน
เอ๊ะคิดถึงสาวอามเลยเหรอโอ
โอ้โห้
กำ
รับ add เฟซหน่อย ไม่รับ add เฟซเลย
เออ
อุตส่าห์ add ไป
เอ็งขึ้นไปนั่งกับสาวอ่ะ โอ
อ่ะเปิดประตูขึ้นนั่งเลยอ่ะเอ
้ เออ เปิดประตูขึ้นนั่ง
อ
โอ
กับสาวหน่อยว่ะ
้เปิดได้ไหมก็เปิดเลย
เออ
เปิดไม่ได้อ่ะ
ไอ้สาวเปิดได้นั่งอีกเอาแล้วเฮ้ย
อี
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย เดี๋ยวขอไปดูทางนู้นหน่อยวัยรุ่นนี่รายการนะ เอ้ยนั่งกับสาวเหรอ
รถผม
ฮะ
ครับ
ดีใจไหม
จ้ะดีใจ
ชอบชอบไหมสาวโอปออ่ะเอ้าเฮ้ยเอ็งจะชอบคนไหนนี่
เฮ้ยกอดหน่อยวะ
เอ็งชอบหลายคนไม่ได้นะนี่
ควงสามเลยไง
อุ้ย
โอ้ยอยากควงสามเหมือนแซมเหรอ
คนโสดแล้วไง อกหักแล้ว
ฮะเฮ้ยอย่าควงสาวเหมือนพี่ไม่ได้นะเว้ย
อกอกหักกันเรื่องเล็ก
เฮ้ย
ตอนนี้ตัวเองมาหาแล้วโอ้ยดีใจจังเลย
เดี๋ยวจุ๊บหน่อยจุ๊บกล้องหน่อยดิเอ๊ะเอ๊ะเฮ้ย
คิดถึงเหลือเกิน
คิดถึงอะไรเธอเพิ่งอกหักไม่ใช่บอก
ฮะ
ฮะ
เพิ่งอกหักไม่ใช่บอก
เฮ้ยเอ็ง
โอ้ไอ้นั้นผู้หญิงเขา
มามาปลอบใจนี่มาเลี้ยงข้าวเลย
เออ เออวัยรุ่นเองต้องเลี้ยงข้าวเขาเร็ว
มาเลี้ยงข้าว ที่รักต้องเลี้ยงไม่ใช่บอ
เออ
เขาหิวข้าวอยู่นี่
เอาเลี้ยงอะไรมาถึงนี่ต้อง เองต้องเลี้ยงเด็ก
เฮ้ย
เอ้าทำไมทางนี้น่าเครียดอ่ะ
เฮ้ยเอ็ง เออ เอ็งไม่เล่นกับสาวโอปอเหรอ
เอ๊ะสาว
เอ้
อ๋อ
ยเอ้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 ย
แล้วว่าจะบอยไปเทเทอยู่ไหน ฮะ
น้ำตาไหลเลย
หืม
อยู่ศูนย์เด็กเหรอ
รับแอดน้อย
เออ รับแอดน้อยเออ
ทักหาเนาะ
ไม่รับแอดเลย
ปัญหาอะไร
เอาดูคน add มาเมื่อคืนสองร้อยคน
ก็ไม่รู้ว่าพี่จะมาที่ไหน
เออ
โอ
ไม่บอกแล้วไม่บอก
พลาดเลยเนาะ
ย
แล้ว
เอาก็เห็นนึกว่าอยู่ด้วยกันที
รับแอดน้อย
ไม่ได้อยู่
แรกน่ะ
มาทำรถ
ไหนอื่นรับรับแอดยัง
มาจากไหนทางเนี้ย
มาจากทางถนนนี่แหละ
อ๋อ แล้วเคยตกรถไหมล่ะ
เออ
โหมันจะ
แล้วเคยตกรถไหม
กูไม่สำเร็จมึงต้องเอาของมึง
เธอกล้าทำเราเหรอ
อุ้ยเขาไม่กล้าทำเธอหรอกเขาก็แกล้งเล่นนะที่รัก
เอ้ย เออ
กลัวอะไรล่ะอุ้ย
ดูคน add มาจะเลื่อนหา
เออดูอ่ะ
เนี่ย add มาเมื่อคืน
ก็พิมพ์ก็พิมพ์ชื่อด
เออ ก็พิมพ์ชื่อีหาดิ อุ้ย
พระเอกบ้านเดือน
นี่สาวอ้ำไหนหันหันหน้าหน่อยดิ
อ้าวบ่าวแซม
อ้ำ
อ่า
พี่แซมจะจีบสาวอ้ำ
โอ้รถเขาร้อนหมดแล้วนี่เปิดกระจกเสีย
โอ้ย ไม่มองกล้องเลยเอ๊ะ
เกินแล้วได้เจอกันนาน
เกินเหรอ ฮะ ไม่ได้เจอกันนาน กี่วันละ
เจอกันนานนม
เองหน้าแรงเตงจะมา
กี่วันละ
ก็เป็นกอง
จริงไหมเนี่ย เตง
ฮะ นมโตขึ้นเป็นกองเลยเหรอ
นี่
อะไร
เดี๋ยวสิบแปดบวกเดี๋ยว
เฮ้ยเอ็งอยู่กับสาวนี่เอ็งจู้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 เลยนะ
ฮะเตง
ฮะ
โอ้ยอยู่ในรถกับเขา
เตงหน้าแรงจะมาจริง
เอาขึ้นมาวา
สามรุม
ไหมเนี่ย
นนท์
หนึ่ง
ขึ้นเลย
นี่
ฮะ
เตงจะมาจริงไหม
ไปด้วยได้ไหมนี่
หน้าแรง
ขึ้นมา
ไม่ถามสาวอ้ำ
รถเธอดิ
ไปไป
เอ้ยไปไปไป เฮ้ยแบ่งไปนั่งคันนู้นก็
เฮ้ยไปกินชาบูไหมเดี๋ยวเลี้ยง
เอาไปเลี้ยงข้าวเออป้าไปกิน
แบ่งแบ่งแบ่งไปนั่งคันนู้นคนหนึ่งว่ะนู่นน่ะ
พี่เลี้ยงวันนั้น
แบ่งไปนู้นก็นั่งคันนู้นคนหนึ่งว่ะ ไปนั่งคันลาบอ่ะ
ไม่ไปนั่งสองคนเลยไป้รุ่นนั่งกับสาวแคทสองคน
โอ
เอาเดี๋ยวจอดรถไปนี่เลยเดี๋ยวไปไป่นู่นหมดแหละ
อา ใช่เหรอ
เตง
เดี๋ยวไปคันนู้นหมดเลย
เยอะ
จอดคันนี้ไว้
แต่
เอ
นี่แหละ
อ
โอ้ยจอดได้บ้านเลยเหรอ
คิดถึงเหลือเกิน
เอาไปเร็วเลี้ยงอะไร
เออ
ถึงแล้วกันไม่มีเงิน
เมื่อไหรพี่จะได้เจอ
พี่แซมเลี้ยงอะไรนี่
โอ้ย หมดแล้ว
อยากเข้าไปนั่งข้างเธอ
เฮ้ยอยากเข้าไปนั่งข้างเธอนี่ไงนั่งข้างสาวแล้วนี่ไง
เออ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 
อาจับมือสิ
อ่า
จับมื อ
เออเฮ้ยเปิดกระจกหน่อยดิ
บอก เขาอกหักไม่เป็นไรหรอกนะ
เปิดกระจกหน่อยวะ
ถือว่าอยู่คนเดียว
เปิดกระจกน้อย ปิดทำไม เองปิดไว้ทำไม เอง
มีพอไหมเขา
เอ้า
โอ
หน่อย
หวีผมไม่
้
ไหนหวีล่ะ
ย เฮ้ยไม่มีเหรอ
หวี พี่แซมหวีอยู่ที่รถพี่อ่ะ
ทำไมเอาหวีพี่มาหวีทำไม
อืม
อันนี้สวิตช์ปรับท่อเหรอ
ผม
ใช่
ไหนเบิ้ลตัดสัตว์ระเบิดหน่อยดิ
โอ้ยไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่าเราอีกท่อ
ทำไมอ่ะ
เออ
เราเดิมๆเนาะนนท์เนาะ
เนาะ
เอ้ยหวี
เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องมึน
นู่นน่ะเขาเบิ้ลอยู่ทางนู่นน่ะ โอ้วัยรุ่น เฮ้ย เอาไปด้วยได้ไหมนี่
เอาไปไหน
ต้องเอาไปด้วยเลยไหมนี่
โอ้
ฮะ เฮ้ย เอ๊ะ
เสียหน้าแดงแล้วอ่ะ
ไม่ไหน
เฮ้ยวัยรุ่นเปิดกระจกหน่อยดิ มีมีอะไรจะบอกกับเขาไหม
ฮะ
มีอะไรจะบอกกับเขาไหม
ทั้งหมดเนี่ย
อาไหนคำคมดิ
แฟนผมเลย
ในแฟนเองแฟนเองคนไหน
เอาคำคมให้สาวปอสิ
ฮะ
คำคมให้สาวปอเลยดิ
อืม
ฮะ
หน้าร้อนอ่ะ ให้กลางร่ม
เออ
แต่ถ้าอยากได้พี่มาผมอะเออแต่พี่
เย้
พูดไม่รู้เรื่องเลย
เออ
เออ
เอาพูดใหม่
คำคมอะไร
ฮะเพิ่งแต่งมาใหม่ไง
สิ
เอ้
เอาพูดใหม่พูดใหม่พูดดัง
ย
กินน้ำเป๊ปซี่อ่ะอาจจะกัดกระเพาะ กินพี่สิเนาะกัดเซาะถึงหัวใจ
ดีเอาต้องเขินเลยอะ
ๆเกินทั้งคันครับเกินทั้งคัน
แล้วสาวนี้ล่ะ
ไอ
เจ้า
ทำไม้เงียบจังเลย
ไอ้
เฮ้ยเอ็งยาวทุกคนเลยเหรอ
เอง
ฮะ
โอ้
เอ้ย
คุยกับเขาหน่อย
สาวอ้าวขนลุกแล้ว
เฮ้ย เออ
ฮะคุยกับเขาหน่อยเป็นอะไร
เออ คุยกับเขาหน่อย
เป็นไร
เออ เออ
มีอะไรข้องใจทำไมหน้าบึ้งอย่าง
เออ
เขาไม่ชอบหน้าคนหน้าบึ้ง
จัดการนี้
ถ้าหน้าบึ้งแบบนี้จูบทีนึงก็ยิ้มแล้ว
เออ เอ้ยโอ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ย
เอาคนนี้ก็ไม่ต้องนะ
เอ้ ย
เขาอยู่
กูเขิน
ลงสามเลยเหรอ
ข้างๆพี่หมี
เฮ้ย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 
คนนี้ก็เหมือนกัน
เอ้ ยเฮ้ย
เอ้ยเฮ้ย
รับเสียต่อไปเลี้ยงไหมฮะ
ฮะ
ฮะ
รับเสียต่อไปเลี้ยงไหมเนี่ย
เออเอาจะต่อไปเลี้ยงเลย
อ่ะขอจับมือสาวดิ
อืม
ไหนเขาจับมือสาวหน่อย
จับมือจับมือ
เอ้ยจับอีกวะเอ้ย
จับอีก ไม่จับคนนู้นก็ได้เอา
อุ้ย
คนนู้น
อ่ะ
คนนู้นไม่จับเต็มๆไม่ต้องไปอายอายทำไม
เออ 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 เออเอออายทำไม เออ
จับจับเต็มเต็ม
เออ
เดี๋ยวมันติดโควิด
เออเดี๋ยวติดโควิดนะ
ๆมันติดโควิดอะไร ติดฉีดยามาแล้ว ฉีดทั้งพิษสุนัขบ้า ฉีดทั้งอันนั้นมาแล้ว ไม่เป็นไร
ฉีดยามาแล้วเราจะฉีดคน
เหลือแต่ฉีดคนยังไม่
เอ้
เอ
ย
ได้ฉีดเลย
อ
น้ำจะตันหมดแล้วนี่เห็นไหม
นี่เฮ้ย ไอต่อเอ็งตะลึงนะนี่
พูดไป ไม่ใช่หมายถึงน้ำใจนะ มันจะตันแล้วอู
อ๋อน้ำใจ
อ่ะไหนขอจับมือดิ
้คิดลึกอีก
อืม
อืมทำไมตัวเองสนใจแต่เฟซอ่ะ ไม่สนใจเราเลยนะเธออะ
เออ
เออ
อะไร
เออ สนใจแต่เฟซอะสาวอ้ำอะเออ
จับมือหน่อย จับแบบเต็มเต็มมือไปเลยนะ
อืม เอ อ เอ้ย
คนนี้ด้วยจับคนนี้ด้วย
หอมไหมหอมไหม
เอ้ยนี่เอ้ยเอ้ยเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
โอ้
ชื่นใจเลยเนาะ
ราย
ชื่นใจ
ฮะ
การ
เลย
ชื่นใจไหม
คนนี้ก็เหมือนกัน
อืม
คนนี้ก็เหมือนกัน อุ้ยทำไมรถไหลล่ะ
คนไหลไปไหน
ไม่ไหล
ปล่อยให้ไหลไป
เดี๋ยว
อ่ะจับมือสาวไว้ก่อน
โพสต์อกหักอีก
จับมือ จับมือสาว
ก็จับมือสาวหน่อย
สาวจับมืออีกข้าง
นี่สาวโอปอน่ะโอ้
จับสองคนเลย
จับสองคนเลย
สองคนเลยเหรอ ฮะ
เอ
เอ้
๋
ยไอ้บ้า
อ๋อ
อุ้ย
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเขาว่าเรา
ไหนไหน
เฮ้ย
หืนกลาง
ทำ
รู้สึกว่าอยากเป็นวัยรุ่นแล้ววะ
อีก ฮะ
วัยรุ่นมาเปลี่ยนที่กับพี่มา
มา
อ๋อให้พูดเล่น
ทำทำหน้าเหินๆนะ
ฮะอ๋อ
อ่า
ไม่ต้องทำไม่ต้องทำก็หืนแล้ว
อ๋อ อ๋อ เออ ไม่ต้องทำก็คืนแล้ว
นี่ ไม่ต้องทำก็หืนแล้วเขาว่า
เออ
เขาไม่ได้หืนเขาแค่พอตัว
เย
เอ้
้
ย
เขาไม่ได้ปล่อยน้ำมากี่วันแล้วถามดิ
ตัวนี้ เขาไม่ได้ปล่อยน้ำมาเป็นอาทิตย์แล้วอะ
เอ้ย
เอ้ย
พร้อมไหม
พร้อมไหม
เออ
ทำหน้าหืนๆด้วยทำหน้าหืนๆด้วย
เห็นเห็นอะไรไหมนั่นน่ะ มองไปข้างหน้าเห็นไหม
เออ
นั่นแหละคืออนาคตของเราสองคน
นี่
ไหนป่ามันนะป่ามันนะ
ไหนทำทำหน้าหืนๆด้วย
ต้นไม้
อืม
ว้า
เตะจับมือหน่อยอะ
เออ
เตะจับมือหน่อย
เอออุ้ยชิบหายแล้วเออ
ชิบหายแล้วโอ้ยไหนเองไปไหนตอน